เป็ดสองตัว ที่ลูกเลี้ยงมาตอนนั้นยังตัวเล็กอยู่เลย ลูกอุ้มแล้วอ่ะเอาเข้าไปอยู่ในคอก เอาเอาเข้าไปเลย นี่เป็ดสองตัวไก่เมื่อกี้ก็ตัวใหญ่อย่างนี้แหละนี่พ่อทำให้นะคะ นี่ปลา นี่ปลา เม็กเม็กตัวนู้นด้วยไก่ เหลืออีกหนึ่งตัว ปลาก็เคยมาแล้วนี่ที่นี่ เดี๋ยว เรา นี่คอกวัวพ่อ วัวชนครับแต่ละตัวหนึ่งสองสามสี่ เราไม่ได้อยู่ที่นี่นะครับที่นี่ที่สวน เรากำลัง มา เป็นมือเพชฌฆาตเดี๋ยวเรากำลังจะมาดูพ่อฆ่าหมายิงมันให้ตายเลย ป้าบอกว่าให้ดัก ให้ดักกับแล้ว ให้ดักแล้วคืออะไรก็ไม่รู้ แต่ว่า เราไม่รู้ว่ามันคืออะไร เหลือแค่ตัวเดียวเอง ครับแค่นี้แหละ